รถคันนี้ไม่มีอะไรเลยและผมไม่ได้พูดแบบเล่นๆ หรือใช้เป็นคำเปรียบเทียบผมหมายถึงไม่มีจริงๆ ไม่มีจอไม่มีระบบความปลอดภัยขั้นสูงไม่มีระบบช่วยขับไม่มีความหรูไม่มีภาพลักษณ์ไม่มีดราม่าการตลาดใดๆทั้งสิ้นแต่ในปี 2026 ในยุคที่รถยนต์กลายเป็นสมาร์ทโฟนติดล้อ และผู้ผลิตเริ่มเก็บเงินรายเดือนแค่เพื่อปลดล็อกฟีเจอร์พื้นฐาน คนกลับยังซื้อ Mehran ไม่ใช่นักสะสมไม่ใช่คนรักรถแต่เป็นคนธรรมดาที่ต้องใช้รถทุกวัน และนั่นควรทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ เพราะมันกำลังเปิดโปงบางอย่างที่อุตสาหกรรมรถยนต์ยุคใหม่ไม่อยากให้ใครพูดถึง Mehran ดูเหมือนความผิดพลาดจากอีกเส้นเวลา รถคันเล็กทรงเหลี่ยมดูแปลกและล้าสมัยแบบไม่ขอโทษใครมันไม่เดินตามกฎการออกแบบยุคใหม่ เพราะมันไม่เคยถูกเชิญเข้ามาอยู่ในการสนทนาเรื่องความทันสมัย ไม่มีเส้นสายดุดันไม่มีไฟเลดไม่มีความพยายามจะดูอนาคตถ้าจอดข้างรถแฮตช์แบ็กสมัยใหม่ มันจะดูเหมือนไม่ควรอยู่ตรงนั้น แต่ความจริงก็คือมันไม่จำเป็นต้องเข้าพวกตั้งแต่แรก Mehran ไม่เคยถูกสร้างมาเพื่อแข่งขันมันถูกสร้างมาเพื่อเอาตัวรอด ทันทีที่เปิดประตูความจริงจะตบหน้าแรงมากพลาสติกแข็งทั้งคันพวงมาลัยพื้นฐานแบบไม่มีปุ่มแม้แต่ปุ่มเดียว มาตรวัดที่บอกคุณแค่อย่างเดียว คือคุณกำลังวิ่งเร็วแค่ไหน ไม่มีจอให้ค้าง ไม่มีซอฟต์แวร์ให้แฮงไม่มีฟีเจอร์ที่รอถูกล็อกด้วยอัปเดต ทุกอย่างเป็นของจริงจับต้องได้เป็นกลไกและเรียบง่ายแบบไม่ปราณีในโลกที่รถต้องมีคู่มือ Mehran ไม่ต้องการอะไรเลยคุณนั่งลงบิดกุญแจแล้วขับแค่นั้น หลายคนชอบหัวเราะกับตัวเลขเครื่องยนต์ของ Mehran และถ้าดูจากกระดาษพวกเขาก็พูดไม่ผิดเครื่องเล็กแรงม้าน้อยและถ้าวัดรถจากสเปคอย่างเดียวรถคันนี้ดูน่าอายแต่สเปคไม่ได้ติดอยู่บนถนนคนต่างหากที่ติดและในสภาพการขับขี่จริงในเมือง Mehran กลับรู้สึกเบาคล่องและน่าแปลกใจว่ามันรับมือได้ดี มันไม่ฝืนไม่อึดอัดมันแค่เคลื่อนที่ผ่านรถติดผ่านซอยแคบผ่านความวุ่นวายในชีวิตประจำวัน ในประเทศอย่างประเทศไทยที่ถนนแคบรถติดตลอดและที่จอดรถคือฝันร้ายสิ่งนี้สำคัญกว่าตัวเลขสมรรถนะใด ๆ พูดกันตรงๆ นี่ไม่ใช่รถทางไกล ถ้าคุณกดมันหนักเกินไป มันจะเตือนคุณทันทีว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไร อัตราเร่งหายเสียงเครื่องดังและการแซงต้องคิดไม่ใช่แค่รู้สึกแต่คนที่ซื้อรถคันนี้รู้อยู่แล้ว พวกเขาไม่ได้ตามมาหาความเร็วพวกเขาตามมาหาอิสระในต้นทุนที่ต่ำที่สุด และตรงนี้แหละที่ Mehran กลายเป็นภัยเงียบของรถสมัยใหม่ เพราะมันทำได้ตรงตามที่สัญญาไว้ ไม่มากไม่น้อย จุดแข็งที่แท้จริงของ Mehran ไม่ใช่ว่ามันขับดีแค่ไหนแต่คือมันเรียกร้องจากคุณน้อยแค่ไหน ไม่มีอิเล็กทรอนิกส์ซับซ้อนไม่มีเซ็นเซอร์นับสิบไม่มีระบบที่ออกแบบมาให้พังแพงแพงถ้ามีอะไรเสียมันมักจะเห็นได้ชัดเป็นกลไกและซ่อมได้ช่างข้างทางทำได้อะไหล่ถูกการซ่อมไม่เหมือนโทรหาฝ่าย support ในปี 2026 ที่รถสมัยใหม่เหมือนระบบปิดที่ค่อยๆ ดูดเงินจากคุณ Mehran ให้ความรู้สึกเหมือนการต่อต้าน ตอนนี้มาถึงประเด็นที่ทุกคนพยายามเลี่ยง ความปลอดภัยตามมาตรฐานปัจจุบัน Mehran ไม่ปลอดภัยและไม่มีวิธีพูดให้ดูดีได้ไม่มีถุงลมนิรภัยขั้นสูงไม่มีระบบควบคุมเสถียรภาพไม่มีเบรกฉุกเฉินและในหลายรุ่นไม่มีแม้แต่ ABS นี่ไม่ใช่รถที่ปกป้องคุณด้วยเทคโนโลยี มันคาดหวังให้คุณขับอย่างระวัง และสำหรับหลายคนแค่นี้ก็เพียงพอจะปฏิเสธมันแล้ว แต่ความจริงที่อินเทอร์เน็ตไม่ชอบยอมรับคือ ความปลอดภัยมีราคาและไม่ใช่ทุกคนที่จ่ายได้ สำหรับผู้ซื้อจำนวนมากตัวเลือกไม่ใช่ระหว่าง Mehran กับรถใหม่แต่เป็นระหว่าง Mehran กับการไม่มีรถเลยและเมื่อขนส่งสาธารณะไม่น่าเชื่อถือแออัดหรือไม่ตอบโจทย์การมีรถสักคันเปลี่ยนชีวิตได้มันทำให้คุณทำงานไกลขึ้นประหยัดเวลาและมีอิสระในบริบทนั้น Mehran ไม่ใช่การถอยหลังแต่มันคือประตู ความประหยัดน้ำมันคืออีกเหตุผลที่รถคันนี้ไม่ยอมตาย มันไม่ได้เผาน้ำมันมันจิบน้ำมันน้ำหนักเบาวิศวกรรมเรียบง่ายและไม่มีระบบเกินจำเป็นทำให้เงินค่าน้ำมันของคุณอยู่ได้นานขึ้น เมื่อราคาน้ำมันขึ้นและงบประมาณตึงความประหยัดกลายเป็นพลังไม่ใช่แรงม้าแต่คือพลังการอยู่รอดและ Mehran ทำสิ่งนี้แบบเงียบๆโดยไม่ต้องโฆษณา แล้วก็ถึงจุดที่ช็อกที่สุดราคาในปี 2026 ผ่านการนำเข้าหรือตลาดเทาในประเทศอย่างไทย Mehran อาจมีราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์พรีเมียมหลายรุ่น รถทั้งคันหลังคาประตูแอร์ในราคาที่ฟังดูแทบผิดกฎหมายในตลาดวันนี้ แค่นี้ก็พอทำให้คนต้องหันกลับมามองอีกครั้ง ในขณะที่รถสมัยใหม่แพงขึ้นทุกปี แต่รายได้ไม่ตาม Mehran กลายเป็นคำถามที่ไม่มีใครอยากตอบตรงๆ สิ่งที่แยก Mehran ออกจากรถสมัยใหม่จริงๆ คือความเป็นเจ้าของคุณไม่ต้องสมัครสมาชิกไม่ต้องปลดล็อกฟีเจอร์ไม่ต้องอัปเดตคุณเป็นเจ้าของมันเต็มตัวไม่มีการขออนุญาตไม่มีซอฟต์แวร์มาตัดสินว่าคุณใช้รถได้แค่ไหน ในยุคที่ผู้คนเหนื่อยกับการถูกล็อกและการเก็บเงินซ้ำๆความรู้สึกเป็นเจ้าของจริงๆ แบบนี้มันกระแทกใจ การขับ Mehran ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นหรูหราหรือเท่แต่มันรู้สึกจริงคุณรู้สึกถึงถนนเครื่องยนต์และทุกการตัดสินใจของคุณไม่มีความลื่นปลอมๆมาปิดบังความผิดพลาดและสำหรับคนที่เบื่อประสบการณ์ที่ถูกกรองจนเกินไป ความเชื่อมต่อนี้มันจริงไม่ใช่ความคิดถึงอดีตแต่มันคือความจริง ขอพูดให้ชัดก่อนใครจะเข้าใจผิด Mehran ไม่เหมาะกับทุกคนถ้าคุณแคร์ภาพลักษณ์เทคโนโลยีหรือมาตรฐานความปลอดภัยยุคใหม่ รถคันนี้จะทำให้คุณผิดหวังทันที แต่ถ้าคุณให้ความสำคัญกับต้นทุน ความเรียบง่ายและการเดินทางพื้นฐาน Mehran มอบสิ่งที่รถสมัยใหม่มักล้มเหลว นั่นคือความซื่อสัตย์ สิ่งที่ช็อกที่สุดในเรื่องราวของ Mehran ไม่ใช่ว่าคนยังซื้อมันแต่คือสิ่งที่มันสะท้อนถึงอุตสาหกรรมรถยนต์ มันเปิดโปงว่ารถสมัยใหม่บวมแพงและซับซ้อนเกินความจำเป็นแค่ไหน แอลมันบังคับให้เราถามคำถามที่ไม่อยากถามว่า เรากำลังจ่ายเงินเพื่ออะไรจริง ๆ ในโลกที่หมกมุ่นกับคำว่า มากกว่า มากขึ้นจอมากขึ้นแรงขึ้นฟีเจอร์มากขึ้น Mehran อยู่รอดได้ด้วยการให้ น้อยกว่า และนั่นกลับทำให้มันทรงพลัง สุดท้ายแล้วคำถามไม่ใช่ว่า Mehran ดีหรือแย่แต่คำถามคือถ้ารถที่ไม่มีอะไรเลยยังสมเหตุสมผลในปี 2026 แล้วรถที่มีทุกอย่างกำลังบอกอะไรกับเรา คอมเมนต์มาหน่อยคุณจะขับมันไหม เปรียบเทียบผมหมายถึงไม่มีจริงๆ ไม่มีจอไม่มีระบบความปลอดภัยขั้นสูงไม่มีระบบช่วยขับไม่มีความหรูไม่มีภาพลักษณ์ไม่มีดราม่าการตลาดใดๆทั้งสิ้นแต่ในปี 2026 ในยุคที่รถยนต์กลายเป็นสมาร์ทโฟนติดล้อ และผู้ผลิตเริ่มเก็บเงินรายเดือนแค่เพื่อปลดล็อกฟีเจอร์พื้นฐาน คนกลับยังซื้อ Mehran ไม่ใช่นักสะสมไม่ใช่คนรักรถแต่เป็นคนธรรมดาที่ต้องใช้รถทุกวัน และนั่นควรทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ เพราะมันกำลังเปิดโปงบางอย่างที่อุตสาหกรรมรถยนต์ยุคใหม่ไม่อยากให้ใครพูดถึง Mehran ดูเหมือนความผิดพลาดจากอีกเส้นเวลา รถคันเล็กทรงเหลี่ยมดูแปลกและล้าสมัยแบบไม่ขอโทษใครมันไม่เดินตามกฎการออกแบบยุคใหม่ เพราะมันไม่เคยถูกเชิญเข้ามาอยู่ในการสนทนาเรื่องความทันสมัย ไม่มีเส้นสายดุดันไม่มีไฟเลดไม่มีความพยายามจะดูอนาคตถ้าจอดข้างรถแฮตช์แบ็กสมัยใหม่ มันจะดูเหมือนไม่ควรอยู่ตรงนั้น แต่ความจริงก็คือมันไม่จำเป็นต้องเข้าพวกตั้งแต่แรก Mehran ไม่เคยถูกสร้างมาเพื่อแข่งขันมันถูกสร้างมาเพื่อเอาตัวรอด ทันทีที่เปิดประตูความจริงจะตบหน้าแรงมากพลาสติกแข็งทั้งคันพวงมาลัยพื้นฐานแบบไม่มีปุ่มแม้แต่ปุ่มเดียว มาตรวัดที่บอกคุณแค่อย่างเดียว คือคุณกำลังวิ่งเร็วแค่ไหน ไม่มีจอให้ค้าง ไม่มีซอฟต์แวร์ให้แฮงไม่มีฟีเจอร์ที่รอถูกล็อกด้วยอัปเดต ทุกอย่างเป็นของจริงจับต้องได้เป็นกลไกและเรียบง่ายแบบไม่ปราณีในโลกที่รถต้องมีคู่มือ Mehran ไม่ต้องการอะไรเลยคุณนั่งลงบิดกุญแจแล้วขับแค่นั้น หลายคนชอบหัวเราะกับตัวเลขเครื่องยนต์ของ Mehran และถ้าดูจากกระดาษพวกเขาก็พูดไม่ผิดเครื่องเล็กแรงม้าน้อยและถ้าวัดรถจากสเปคอย่างเดียวรถคันนี้ดูน่าอายแต่สเปคไม่ได้ติดอยู่บนถนนคนต่างหากที่ติดและในสภาพการขับขี่จริงในเมือง Mehran กลับรู้สึกเบาคล่องและน่าแปลกใจว่ามันรับมือได้ดี มันไม่ฝืนไม่อึดอัดมันแค่เคลื่อนที่ผ่านรถติดผ่านซอยแคบผ่านความวุ่นวายในชีวิตประจำวัน ในประเทศอย่างประเทศไทยที่ถนนแคบรถติดตลอดและที่จอดรถคือฝันร้ายสิ่งนี้สำคัญกว่าตัวเลขสมรรถนะใด ๆ พูดกันตรงๆ นี่ไม่ใช่รถทางไกล ถ้าคุณกดมันหนักเกินไป มันจะเตือนคุณทันทีว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไร อัตราเร่งหายเสียงเครื่องดังและการแซงต้องคิดไม่ใช่แค่รู้สึกแต่คนที่ซื้อรถคันนี้รู้อยู่แล้ว พวกเขาไม่ได้ตามมาหาความเร็วพวกเขาตามมาหาอิสระในต้นทุนที่ต่ำที่สุด และตรงนี้แหละที่ Mehran กลายเป็นภัยเงียบของรถสมัยใหม่ เพราะมันทำได้ตรงตามที่สัญญาไว้ ไม่มากไม่น้อย จุดแข็งที่แท้จริงของ Mehran ไม่ใช่ว่ามันขับดีแค่ไหนแต่คือมันเรียกร้องจากคุณน้อยแค่ไหน ไม่มีอิเล็กทรอนิกส์ซับซ้อนไม่มีเซ็นเซอร์นับสิบไม่มีระบบที่ออกแบบมาให้พังแพงๆถ้ามีอะไรเสียมันมักจะเห็นได้ชัดเป็นกลไกและซ่อมได้ช่างข้างทางทำได้อะไหล่ถูกการซ่อมไม่เหมือนโทรหาฝ่าย support ในปี 2026 ที่รถสมัยใหม่เหมือนระบบปิดที่ค่อยๆ ดูดเงินจากคุณ Mehran ให้ความรู้สึกเหมือนการต่อต้าน ตอนนี้มาถึงประเด็นที่ทุกคนพยายามเลี่ยง ความปลอดภัยตามมาตรฐานปัจจุบัน Mehran ไม่ปลอดภัยและไม่มีวิธีพูดให้ดูดีได้ไม่มีถุงลมนิรภัยขั้นสูงไม่มีระบบควบคุมเสถียรภาพไม่มีเบรกฉุกเฉินและในหลายรุ่นไม่มีแม้แต่ ABS นี่ไม่ใช่รถที่ปกป้องคุณด้วยเทคโนโลยี มันคาดหวังให้คุณขับอย่างระวัง และสำหรับหลายคนแค่นี้ก็เพียงพอจะปฏิเสธมันแล้ว แต่ความจริงที่อินเทอร์เน็ตไม่ชอบยอมรับคือ ความปลอดภัยมีราคาและไม่ใช่ทุกคนที่จ่ายได้ สำหรับผู้ซื้อจำนวนมากตัวเลือกไม่ใช่ระหว่าง Mehran กับรถใหม่แต่เป็นระหว่าง Mehran กับการไม่มีรถเลยและเมื่อขนส่งสาธารณะไม่น่าเชื่อถือ แออัดหรือไม่ตอบโจทย์การมีรถสักคันเปลี่ยนชีวิตได้ มันทำให้คุณทำงานไกลขึ้นประหยัดเวลาและมีอิสระในบริบทนั้น Mehran ไม่ใช่การถอยหลังแต่มันคือประตู ความประหยัดน้ำมันคืออีกเหตุผลที่รถคันนี้ไม่ยอมตาย มันไม่ได้เผาน้ำมันมันจิบน้ำมันน้ำหนักเบาวิศวกรรมเรียบง่าย และไม่มีระบบเกินจำเป็นทำให้เงินค่าน้ำมันของคุณอยู่ได้นานขึ้น เมื่อราคาน้ำมันขึ้นและงบประมาณตึงความประหยัดกลายเป็นพลังไม่ใช่แรงม้า แต่คือพลังการอยู่รอดและ Mehran ทำสิ่งนี้แบบเงียบๆโดยไม่ต้องโฆษณา แล้วก็ถึงจุดที่ช็อกที่สุดราคาในปี 2026 ผ่านการนำเข้าหรือตลาดเทาในประเทศอย่างไทย Mehran อาจมีราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์พรีเมียมหลายรุ่น รถทั้งคันหลังคาประตูแอร์ในราคาที่ฟังดูแทบผิดกฎหมายในตลาดวันนี้ แค่นี้ก็พอทำให้คนต้องหันกลับมามองอีกครั้ง ในขณะที่รถสมัยใหม่แพงขึ้นทุกปี แต่รายได้ไม่ตาม Mehran กลายเป็นคำถามที่ไม่มีใครอยากตอบตรงๆ สิ่งที่แยก Mehran ออกจากรถสมัยใหม่จริงๆ คือความเป็นเจ้าของคุณไม่ต้องสมัครสมาชิกไม่ต้องปลดล็อกฟีเจอร์ไม่ต้องอัปเดตคุณเป็นเจ้าของมันเต็มตัวไม่มีการขออนุญาตไม่มีซอฟต์แวร์มาตัดสินว่าคุณใช้รถได้แค่ไหน ในยุคที่ผู้คนเหนื่อยกับการถูกล็อกและการเก็บเงินซ้ำๆความรู้สึกเป็นเจ้าของจริงๆ แบบนี้มันกระแทกใจ การขับ Mehran ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นหรูหราหรือเท่แต่มันรู้สึกจริงคุณรู้สึกถึงถนนเครื่องยนต์และทุกการตัดสินใจของคุณไม่มีความลื่นปลอมๆมาปิดบังความผิดพลาดและสำหรับคนที่เบื่อประสบการณ์ที่ถูกกรองจนเกินไป ความเชื่อมต่อนี้มันจริงไม่ใช่ความคิดถึงอดีตแต่มันคือความจริง ขอพูดให้ชัดก่อนใครจะเข้าใจผิด Mehran ไม่เหมาะกับทุกคนถ้าคุณแคร์ภาพลักษณ์เทคโนโลยีหรือมาตรฐานความปลอดภัยยุคใหม่ รถคันนี้จะทำให้คุณผิดหวังทันที แต่ถ้าคุณให้ความสำคัญกับต้นทุน ความเรียบง่ายและการเดินทางพื้นฐาน Mehran มอบสิ่งที่รถสมัยใหม่มักล้มเหลว นั่นคือความซื่อสัตย์ สิ่งที่ช็อกที่สุดในเรื่องราวของ Mehran ไม่ใช่ว่าคนยังซื้อมันแต่คือสิ่งที่มันสะท้อนถึงอุตสาหกรรมรถยนต์ มันเปิดโปงว่ารถสมัยใหม่บวมแพงและซับซ้อนเกินความจำเป็นแค่ไหน แอลมันบังคับให้เราถามคำถามที่ไม่อยากถามว่า เรากำลังจ่ายเงินเพื่ออะไรจริง ๆ ในโลกที่หมกมุ่นกับคำว่า มากกว่า มากขึ้นจอมากขึ้นแรงขึ้นฟีเจอร์มากขึ้น Mehran อยู่รอดได้ด้วยการให้ น้อยกว่า และนั่นกลับทำให้มันทรงพลัง สุดท้ายแล้วคำถามไม่ใช่ว่า Mehran ดีหรือแย่แต่คำถามคือถ้ารถที่ไม่มีอะไรเลยยังสมเหตุสมผลในปี 2026 แล้วรถที่มีทุกอย่างกำลังบอกอะไรกับเรา คอมเมนต์มาหน่อยคุณจะขับมันไหม